ขาดบ่ได้ กินเฝอเท่าใดต้องมี อืมกินตอนมันง่าย อืม ผักกะหล่ำ แซ่บหลายจ้ะเนาะ อืม จ้ำเข้าไป คำนี้เพื่อคนทางบ้านจ้า ผู้ใดเบิ่งอยู่ตอนนี้สงสัยสิอยากแฮงแล้วเนาะ อ่ะ คำนี้ อืม อร่อย อืม